สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงบ่ายๆ นะครับ ก็สิมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ การเลี้ยงงัวของเฮานะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะให้งัวนะครับ ได้มีการนอนพักผ่อนนะครับ นอนเคี้ยวเอื้องนะครับ นี่ครับ ก็จะมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ การเลี้ยงงัวของ TUTA Farm นะครับ บ่ได้มีอิหยังมากมายเลยนะครับผม พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับผม ช่วงนี้งัวก็มีการเคี้ยวเอื้องนอนพักผ่อนนะครับ นี่ครับ ในคอกนี่ก็มีนะครับ ในคอกก็จะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ที่เฮาได้ล่ามเชือกไว้นะครับ เพื่อที่จะบ่ให้แม่บอกนะครับ ไปชนกับตัวอื่นนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆ นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ ช่วงบ่ายๆ งัวนะครับ ก็จะนอนลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะรอเวลานะครับ ประมาณบ่าย 2 นะครับ อันนี้คือโดยประมาณนะครับ งัวก็จะได้มีการกินลงแปลงปล่อยนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่แหละครับ คือวิถีชีวิตการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆ นะครับ พี่น้องก็ลองเบิ่งบรรยากาศนะครับ ที่ทุ่งนา บรรยากาศเย็นๆ นะครับผม เฮาก็จะมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศบ้านๆ นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิย่างให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วๆ นะครับ คอกของเฮานะครับ ก็บ่ได้มีขอบเขตที่ชัดเจนนะครับ เฮาก็จะพยายามเปิดโอเพนให้งัวนะครับ ได้มีการเดินออกไปข้างนอกนะครับ เดินลงแปลงแท่ริมของเฮานะครับ ที่เฮาได้จัดเตรียมไว้นะครับ ช่วงนี้งัวก็มีการนอนเคี้ยวเอื้องนะครับ รอเวลาที่เหมาะสมนะครับ งัวก็จะลงไปกินหญ้าอีกรอบนึงนะครับผม นี่ครับ พวกนี้จะเป็นแม่บล็อกนะครับผม ที่เฮาล่ามเชือกไว้นะครับ แม่บล็อกก็มีลักษณะโครงสร้างค่อนข้างที่จะผอมจักหน่อยนะครับ บางโตนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ให้นมลูกนะครับ โครงสร้างของงัวก็เลยผอมก็เลยจ่อยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ส่วนบางโตก็ค่อนข้างจะอ้วนนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งท้องนะครับ งัวก็จะย่อมมีความอ้วนเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม นี่ครับแม่บล็อกของเฮานะครับ ก็จะมีโครงสร้างที่แตกต่างนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นรุ่นลูกทั้งหมดแล้วนะครับ ลูกก็จะเป็นงัว F นะครับ บ่ว่าจะเป็น F1 F2 นะครับ นี่ครับ ก็ตามโครงสร้างที่พี่น้องเห็นเลยนะครับผม บรรยากาศในช่วงบ่ายๆนะครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ค่อนข้างที่จะอากาศเย็นเลยนะครับผม ก็จะถ่ายคลิปให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งคนที่ติดตามนะครับ ส่วนคนที่บ่ได้ติดตามนะครับ ก็จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะมาเบิ่งพัฒนาการ มาเบิ่งการอัปเดตของฟาร์มเฮานะครับ ว่าเลี้ยงฮอดใดแล้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ่งครับบรรยากาศบ้านๆ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้เด้อครับ คันน้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ ขอบคุณครับ